รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอองครักษ์นะครับจังหวัดนครนายกนะครับวันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้ติดตามครอบครัวครอบครัวนี้นะครับซึ่งครอบครัวนี้นะครับประสบปัญหานะครับชีวิตลำบากยิ่งกว่าละครครับเดี๋ยวเราจะไปให้กำลังใจครอบครัวนี้กันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับไปเลยครับ
เดิมทีคุณดวงเดือนเข้ามาทำมาหากินในกรุงเทพ แต่เมื่อทราบข่าวร้ายว่าแม่ตรวจพบมะเร็งที่ปอด เธอจึงยอมทิ้งงาน ทิ้งรายได้ กลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อดูแล
แกก็ไอมาตลอด คือเราไม่ได้สงสัยอะค่ะ เราเราคิดว่าแม่ตื่นเช้าแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนจนพักหลังอะค่ะ จากน้ำหนัก เอ่อเจ็ดสิบกว่าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยุบลงผอมลงไปเรื่อยๆเลยไม่เพียงไม่กี่เดือนนะคะ แกก็ไปหาหมอนะคะ เจอก้อนเนื้อในปอดอะค่ะ คือก้อนใหญ่แล้วนะคะ
ครอบครัวของคุณดวงเดือนมีสมาชิกอยู่ห้าคน ประกอบด้วย ตา พ่อ แม่ และลูกสาวของคุณดวงเดือนที่ฝากให้แม่ช่วยดูแล แต่สมาชิกในบ้านก็เริ่มล้มป่วย คุณตาเส้นเลือดตีบต้องทำบอลลูนบายพาสหัวใจ พ่อที่มีอาชีพขับรถรับจ้างก็มีโรคเกาต์บางวันก็ปวดถึงกับต้องหยุดพัก จนกระทั่ง แม่มาตรวจพบมะเร็ง
รายได้ตอนนี้ก็คือมาจากพ่อเป็นหลัก แล้วก็เงินเอ่อเงินคนแก่ของแม่อะค่ะ แล้วหนูก็มีรายได้ที่พี่ที่ทำงานเก่าโยนมาให้อะค่ะ ก็เป็นคีย์ข้อมูลนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทุกวันอะไรนะคะ นานๆที แล้วก็ตัวหนูก็ยังยังยังต้องดูแม่ไปก่อน เพราะเนื่องจากว่าพ่อเป็นคนออกหาเงินข้างนอกเอ่อการหายใจของแม่ค่ะ มันบอกไม่ได้ว่าตอนไหนจะแน่นตอนไหนจะหายใจไม่ออก บางทีตีสองตีสามเราก็ต้องแบกแม่กันไปแบบฉุกเฉินนะคะ
ไหนจะเรื่องค่ารักษาอาการคุณแม่ การเดินทาง ไหนจะค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ค่าเล่าเรียน ทำให้บางเดือนคุณพ่อต้องไปกู้หนี้นอกระบบมาใช้หมุนเวียนเพื่อให้ผ่านไปได้ อนาคตของทั้งห้าชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณดวงเดือนได้แต่หวังว่าจะมีจุดเปลี่ยนในชีวิตเพื่อสร้างโอกาสให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวเธอดีขึ้นกว่านี้ และเมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่องราวจึงเดินทางมาเพื่อต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของคุณดวงเดือน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันช่วงหน้าครับ ช่วงที่แล้วเราได้ทราบเรื่องราวความลำบากของครอบครัวคุณดวงเดือนโดยเฉพาะอาการของคุณแม่ที่ต้องรักษาตัวจากโรคมะเร็ง พวกเขาจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างไรเรามาติดตามเรื่องราวกันต่อเลยครับ
อยู่
ตอนนั้นหนูทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะทำงานที่สำนักงานกฎหมาย อันนี้ก็คือทำอยู่แล้วก็คอยช่วยเหลือแม่ส่งเงินมาดูเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
วันหยุดหรือเทศกาลก็กลับมา
อืม
คือหนูมาเนี่ยคือแม่ก็ผอมดำแล้วไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้ข่าวจากแม่ว่าแม่ไปหาหมอแล้วตรวจเจอว่าเป็นเนื้อร้ายที่ปอด
เราเลือกอะไรยังไง
ตอนนั้นเลือกอย่างเดียวคือต้องเลือกแล้วต้องเลือกแม่เพราะแม่ไม่มีใครดูแม่มีหนูคนเดียว หนูก็ต้องเลือกแม่ค่ะแล้วก็ออกจากงานออกจากงานเพื่อมาดูแม่อย่างอื่นค่อยว่ากันแม่เขาต้องการกำลังใจหนูรู้ว่าแม่เขาสู้ตัวคนเดียวไม่ได้
ก็ลาออกรายได้เงินก็ไม่มีที่จะมาดู
ก็ก็ไม่มีค่ะก็เงินก็จะ
ก็ผม ผมก็ขับแท็กซี่บ้างแต่ไม่มีเวลามาดูก็คืออย่างถ้าถ้าผมมีเวลาช่วงเย็นเนี่ย ผมก็จะแวะมาหาข้าวหาอะไรมาช่วยดูแล้วก็ไป
อ้าวแล้วตกลงถ้าเกิดว่าแล้วน้องตัวเล็กเนี่ย
อยู่นี่
อยู่นี่ค่ะ
แม่เป็นคนดูแล
ครับครับส่งไปโรงเรียน
ค่ะแม่เป็นคนดูแลตอนนั้นแม่แข็งแรงดี
ส่งไปโรงเรียน
ค่ะทีหลัง
แล้วแฟนหนูอะคะ
แฟนหนูเลิกกันไปตั้งแต่
แล้วก็ไป นี่ยังเล็กๆอ่ะ
เอ่อห้าปีที่แล้วอะค่ะห้าหกปีที่แล้ว
นี่เล็กๆอยู่
อืม
เขาก็ไปของเขาเลยอะค่ะไม่ได้ติดต่อไม่ได้ไม่ได้รับ
อยู่ๆก็หายไปเลย หายไปเลย
ลูกเลิกไม่มาดูเลย
ผิดชอบไม่ไม่ได้ดูค่ะ
มือ
แล้วทุกวันเนี่ยจริงๆแล้วรายได้จริงๆเนี่ยแท็กซี่หมายความว่าพ่อไปขับในกรุงเทพใช่ไหม
อืม
ก็ทั่วไปอะครับไป
เป็นแท็กซี่ของเราเองหรือว่าเป็นเป็นแท็กซี่เช่า
คือเช่าครับเช่า
เช่าใช่ไหม
ครับผม
พ่อมีอะไรไหมให้เป็นมีโรคประจำตัวไหม
ผมก็มีแต่เกาต์อะครับที่มันที่มันอักเสบ
เนี่ยดูขาเนี่ยบวมสองข้างเลย
ครับ ถ้าวันไหนอักเสบก็คือไม่ได้ขับ <laughs> ผมไม่รู้ช้าผมนึกว่าเป็นอักเสบเวลาขับแท็กซี่ ก็ไม่ได้หาหมอ
โอ้แล้วก็มีคุณตา
มีตา ครับผม
ตาก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคหัวใจค่ะ
โรคหัวใจ
มีการใส่บอลลูนที่หัวใจมาแล้ว
อืม
ใส่มาประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วค่ะเพราะเนื่องจากว่า
ครับ
หยุดหายใจกระทันหัน
คุณตาอายุเท่าไหร่ประมาณ
คุณตาแปดสิบเจ็ดค่ะ
แปดสิบเจ็ด โอ้แปดสิบเจ็ด
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ครอบครัวเราเนี่ย คือกลับมาให้มันดี
หนูแพลนไว้ว่า เอ่อช่วงที่รักษาแม่ ในในเรื่องของการฉายแสงหรือคีโมอะค่ะ ในระยะเนี้ยแม่ต้องมีคนดูแล เอ่อถ้าเกิดว่าการรักษาของแม่มีผลดีขึ้นนะคะหนูอยากจะหาเงินหางานทำเพื่อมาช่วยเสริมกับพ่อเพราะเนื่องจากว่าเราก็มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟที่ค้างอยู่สามเดือนบ้าง ก็ไม่มีจ่ายค้างเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ ขอเพียงแค่หวังให้แม่เนี่ยดีขึ้นจากการรักษาของหมอ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะมอบเงินให้กับคุณดวงเดือนและกับครอบครัวนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเอาไว้ต่อสู้ชีวิตนะครับผม
พร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับ เหมือนกับทุกครอบครัวนะครับ คุณมีเงินคุณทำงานครอบครัวยังไม่มีอะไรพลิกผันหรือเปลี่ยนแปลงแต่สักวันหนึ่งมันฟ้าผ่าลงมาเปี้ยง ครอบครัวนั้นถ้าเกิดไม่มีเงินเก็บก็หมด อย่างอย่างที่คุณแม่ป่วยไม่รู้จะเอาเงินแค่ซื้อแพมเพิร์สเนี่ยมันก็ยังยากแล้ว
ผมชอบในในในความเป็นลูกว่าเขาตัดสินใจเลยว่าเขาขอกลับมาดูแลแม่อันนี้ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่สุดยอดมากแต่ไม่ได้เหมือนกับทุกคนนะบางครอบครัวเขาก็ทำงานก็ไม่เป็นไรก็ส่งเงินเดี๋ยวก็ให้คนมาดูแลส่งเงินแต่คนเนี้ยเขาโอเคผมว่าเป็นอะไรที่ น่านับถือจริงๆกับหัวใจของผู้หญิงคนนี้ครับผม คุณผู้ชมครับความอบอุ่นของครอบครัวคือยารักษาและกำลังใจที่ดีที่สุด วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายเล็กๆ
ให้พวกเขามีความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวของคุณดวงเดือนโตบุญสิริที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.